ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของSpinit RD-003 ครับเป็นรอกเบรกท้ายนะ spool เป็น เดี๋ยวนะ spool เป็นโลหะนะครับ ตรงแผ่นนี้เป็นอะไร ตรงหัวนี้เป็นโลหะนะ ตรงนี้น่าจะเป็นคาร์บอน ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตรงนี้เป็นโลหะแน่นอน ก็ body เป็นโลหะครับ ผลิต Japan นะครับ ขนาดก็ประมาณ เบอร์ 3,000 ครับ 3,500 นะ ดูจาก spool นะครับ วัดจาก spool นะ เป็นสีดำ ป้ายหายไปข้างนะครับ ก็สภาพก็ยังดูใหม่นะ ถ้าป้ายไม่หายก็ ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ eye roller เป็นเซรามิก knob หมุน ไม้นะครับ ริ้วรอยก็ประมาณนี้ครับ ก็หมุนเดินหน้า ลื่นประมาณนี้ครับ การหมุนกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ เป็นแขนเกลียวนะครับ แขนพับเก็บได้ครับสลับซ้ายขวาได้ spool คลิกเสียงดังดีครับ spool ถอดแบบนั้น น่าจะหมุนนี่ออก นี่ครับ spool กลมสวยครับแกนใหญ่ดีครับ ฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ส่วนระบบเบรก นี่ครับขนาดจุดสายนะ ส่วนเบรกก็ แน่นพอประมาณครับ ก็สามารถไปปรับตั้งได้นะ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ 2 ball bearing